คอนโดมิเนียมลีลาวดี เป็นตึกเก่าแก่สูง แปด ชั้น ตั้งอยู่ในซอยลึก ห่างจากถนนใหญ่พอสมควร สภาพภายนอกดูทรุดโทรม สีเริ่มซีดจาง ต้นไม้ที่เคยประดับประดาก็แห้งเหี่ยวขาดการดูแล แต่ถึงอย่างนั้นราคาห้องพักที่นี่ก็ยังไม่ถูกนัก อาจเป็นเพราะทำเลที่ยังพอเดินทางสะดวก หรืออาจเป็นเพราะความเงียบสงบที่หาไม่ได้ง่าย ๆ ในเมืองหลวง ฉันชื่อพิมพ์ เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่คอนโดลีลาวดีได้ไม่นาน เหตุผลที่เลือกที่นี่ก็เพราะราคาที่พอจะสู้ไหว และบรรยากาศที่ดูเงียบสงบสมกับที่ต้องการ ฉันเป็นนักเขียนอิสระ ต้องการสมาธิในการทำงาน และที่นี่ก็ดูเหมือนจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี สระว่ายน้ำของคอนโดตั้งอยู่บริเวณชั้นสอง เป็นสระขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ก็พอจะว่ายออกกำลังกายได้ บรรยากาศโดยรอบค่อนข้างร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา แต่ก็ทำให้แสงแดดส่องลงมาได้ไม่เต็มที่ น้ำในสระจึงดูเย็นยะเยือกอยู่ตลอดเวลา วันแรกที่ฉันย้ายเข้ามา ฉันก็สังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติในสระว่ายน้ำ ที่ก้นสระมีเงาดำๆ เหมือนรูปร่างคนกำลังเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังว่ายน้ำ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในสระเลย ฉันขยี้ตาตัวเอง มองใหม่อีกครั้ง เผื่อว่าจะเป็นแค่เงาของต้นไม้ที่ส่องลงมา แต่เงาดำๆนั้นก็ยังคงอยู่ที่เดิม เคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังว่ายน้ำ ฉันตัดสินใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆขอบสระ น้ำในสระใสจนมองเห็นก้นสระได้ชัดเจน แต่เงาดำๆนั้นก็ยังคงอยู่ มองเห็นเป็นรูปร่างคนชัดเจนยิ่งขึ้น กำลังเหยียดแขนเหยียดขาเหมือนกำลังว่ายน้ำจริงๆ ฉันรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที รีบถอยห่างจากสระแล้วเดินกลับห้องด้วยความรู้สึกหวาดกลัว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ภาพเงาดำๆในสระว่ายน้ำวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา ฉันพยายามหาเหตุผลมาอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา หรืออาจจะเป็นความผิดปกติทางสายตา แต่ถึงอย่างนั้นความรู้สึกหวาดกลัวก็ยังคงอยู่ วันรุ่งขึ้น ฉันตัดสินใจลงไปสำรวจสระว่ายน้ำอีกครั้ง คราวนี้ฉันพกโทรศัพท์มือถือไปด้วย ตั้งใจจะถ่ายรูปเงาดำๆนั้นไว้เป็นหลักฐาน เมื่อฉันไปถึงสระว่ายน้ำ เงาดำๆนั้นก็ยังคงอยู่ กำลังเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังว่ายน้ำ ฉันหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ถ่ายรูปเงาดำๆนั้นไว้หลายรูป จากนั้นก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆขอบสระอีกครั้ง คราวนี้ฉันสังเกตเห็นรายละเอียดบางอย่างที่น่าตกใจ เงาดำๆนั้นดูเหมือนเด็กผู้ชายกำลังว่ายน้ำในท่าฟรีสไตล์ ผมของเขาดูเหมือนจะยาวประบ่า ฉันรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง รีบถอยห่างจากสระแล้วเดินกลับห้องด้วยความรู้สึกหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม ฉันตัดสินใจถามแม่บ้านที่ทำความสะอาดคอนโด เผื่อว่าเธอจะรู้เรื่องอะไรบ้าง ป้าคะ หนูอยากถามเรื่องสระว่ายน้ำหน่อยค่ะ ฉันถามขณะที่ป้ากำลังกวาดพื้นอยู่หน้าห้อง มีอะไรเหรอจ๊ะหนูพิมพ์ ป้าตอบด้วยน้ำเสียงใจดี หนูเห็นเงาดำๆในสระว่ายน้ำค่ะ เหมือนรูปร่างคนกำลังว่ายน้ำ ฉันบอก ป้าหยุดกวาดพื้น มองหน้าฉันด้วยสีหน้าตกใจ หนูเห็นแล้วเหรอ ป้าถามเสียงเบา ค่ะ หนูเห็นทุกวันเลยค่ะ ฉันตอบ ป้าถอนหายใจออกมา เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล่าของคนที่นี่มานานแล้วจ้ะ ป้าบอก เรื่องเล่าอะไรหรอคะ ฉันถามด้วยความอยากรู้ เมื่อห้าปีที่แล้ว มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง จมน้ำตายในสระนี้จ้ะ ป้าบอก ฉันรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เด็กผู้ชาย ฉันถาม ใช่จ้า เด็กชายชื่อน้องเต้ เป็นลูกชายของเจ้าของห้องที่อยู่ชั้นห้าน่ะ ป้าบอก แล้วฉันถามด้วยความกลัว แล้วเงาที่หนูเห็น เขาว่ากันว่าเป็นวิญญาณของน้องเต้จ้ะ ป้าตอบ ตั้งแต่น้องเต้จมน้ำตาย ก็มีคนเห็นเงาเด็กผู้ชายว่ายน้ำอยู่ในสระตลอดเวลา ฉันรู้สึกเหมือนมีก้อนน้ำแข็งมาจุกที่คอ แล้วทำไมถึงไม่มีใครทำอะไรเลยล่ะคะ ฉันถาม ก็ทำแล้วนะจ๊ะ ป้าตอบ ตอนแรกๆ เจ้าของคอนโดก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ แต่เงาของน้องเต้ก็ยังไม่หายไป แล้วฉันถาม แล้วไม่มีใครคิดจะปิดสระว่ายน้ำเหรอคะ ก็มีคนเสนอเหมือนกันนะจ๊ะ ป้าตอบ แต่เจ้าของคอนโดไม่ยอม เขาบอกว่าสระว่ายน้ำเป็นส่วนหนึ่งของคอนโด ถ้าปิดไปก็จะทำให้ราคาห้องตก ฉันรู้สึกสิ้นหวัง แล้วหนูควรทำยังไงดีคะ ฉันถาม ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ ป้าตอบ แต่ถ้าหนูกลัวก็อย่าลงไปว่ายน้ำในสระเลยนะจ๊ะ ฉันพยักหน้า ขอบคุณมากนะคะป้า ฉันบอก ไม่เป็นไรจ้ะหนูพิมพ์ ป้าตอบ ฉันเดินกลับห้องด้วยความรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่สุด เรื่องเล่าของป้าแม่บ้านทำให้ฉันเชื่อสนิทใจว่า เงาดำๆที่ฉันเห็นในสระว่ายน้ำคือวิญญาณของเด็กชายที่จมน้ำตาย คืนนั้นฉันนอนไม่หลับอีกเลย ฉันคิดถึงเรื่องราวที่ป้าแม่บ้านเล่า คิดถึงเงาดำๆที่เคลื่อนไหวช้าๆในสระว่ายน้ำ คิดถึงเด็กชายที่ชื่อน้องเต้ ฉันตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคอนโดลีลาวดีในอินเทอร์เน็ต เผื่อว่าจะเจอข่าวเกี่ยวกับเด็กชายจมน้ำตาย ฉันใช้เวลาค้นหานานพอสมควร ในที่สุด ฉันก็เจอข่าวหนึ่งที่ทำให้ฉันขนลุกซู่ เด็กชายวัยเจ็ดขวบ จมน้ำเสียชีวิตในสระว่ายน้ำคอนโดมิเนียม ข่าวระบุว่าเด็กชายที่ชื่อเต้ จมน้ำเสียชีวิตในสระว่ายน้ำของคอนโดลีลาวดีเมื่อ ห้า ปีก่อน สาเหตุของการจมน้ำยังไม่ทราบแน่ชัด แต่คาดว่าเด็กชายอาจจะลงไปว่ายน้ำคนเดียว แล้วเกิดเป็นตะคริวจนจมน้ำ ฉันอ่านข่าวซ้ำไปซ้ำมาด้วยความรู้สึกสลดใจ เด็กชายที่ชื่อเต้ต้องเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในสระว่ายน้ำแห่งนี้ และวิญญาณของเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ ฉันตัดสินใจว่าจะทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือน้องเต้ ฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้าง แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้น้องเต้อยู่ในสภาพนี้ต่อไป วันรุ่งขึ้น ฉันไปที่วัดใกล้คอนโด เพื่อปรึกษาพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น หลวงพ่อคะ หนูอยากปรึกษาเรื่องผีค่ะ ฉันบอกพระอาจารย์ พระอาจารย์มองหน้าฉันด้วยความเมตตา มีอะไรหรือโยม พระอาจารย์ถาม ฉันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระอาจารย์ฟัง ตั้งแต่เรื่องที่ฉันเห็นเงาดำๆในสระว่ายน้ำ ไปจนถึงเรื่องที่ป้าแม่บ้านเล่าเกี่ยวกับเด็กชายจมน้ำตาย พระอาจารย์ฟังอย่างตั้งใจ อาตมาเข้าใจแล้ว พระอาจารย์บอกเมื่อฉันเล่าจบ แล้วหนูควรทำยังไงดีคะหลวงพ่อ ฉันถาม สิ่งที่โยมเห็นอาจจะเป็นวิญญาณของเด็กชายที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด พระอาจารย์ตอบ แล้วหนูจะช่วยเขาได้อย่างไรคะ ฉันถาม โยมสามารถทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาได้ พระอาจารย์บอก สวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตาให้เขา ขอให้เขาไปสู่สุคติ แล้วถ้าทำแล้วเขาจะไม่มาให้หนูเห็นอีกใช่ไหมคะ ฉันถาม อาตมาไม่สามารถรับประกันได้ พระอาจารย์ตอบ แต่ถ้าโยมทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ อาตมาเชื่อว่าเขาจะรับรู้ได้ และอาจจะไปสู่สุคติได้ในที่สุด ฉันตัดสินใจทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์ ฉันเริ่มสวดมนต์ภาวนาทุกคืน แผ่เมตตาให้น้องเต้ ขอให้เขาไปสู่สุคติ ฉันยังทำบุญใส่บาตรทุกเช้า อุทิศส่วนกุศลให้น้องเต้ นอกจากนี้ฉันยังไปทำความสะอาดสระว่ายน้ำ เก็บขยะที่อยู่รอบๆสระ หวังว่าจะเป็นการช่วยให้น้องเต้รู้สึกดีขึ้น ฉันทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริง ด้วยความหวังว่าน้องเต้จะได้รับความสงบสุข หลายวันผ่านไป ฉันก็ยังคงเห็นเงาดำๆในสระว่ายน้ำ แต่ความรู้สึกหวาดกลัวของฉันเริ่มลดน้อยลง ฉันเริ่มรู้สึกสงสารน้องเต้มากขึ้น ฉันเริ่มพูดคุยกับน้องเต้ในใจ บอกเขาว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของเขา บอกเขาว่าฉันจะช่วยเขาให้ไปสู่สุคติ ฉันไม่รู้ว่าน้องเต้ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดหรือไม่ แต่ฉันก็ยังคงพูดต่อไปทุกวัน วันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ริมสระว่ายน้ำ ฉันรู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่านตัว ฉันลืมตาขึ้น มองไปที่สระว่ายน้ำ เงาดำๆในสระว่ายน้ำจางหายไป ฉันตกใจมาก ฉันรีบลุกขึ้นยืน มองไปที่สระว่ายน้ำอย่างละเอียด ไม่มีเงาดำๆอยู่ในสระว่ายน้ำอีกแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไปจากชีวิตของฉัน ฉันไม่รู้ว่าน้องเต้ไปสู่สุคติแล้วหรือไม่ แต่ฉันหวังว่าเขาจะได้รับความสงบสุข หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่เคยเห็นเงาดำๆในสระว่ายน้ำอีกเลย สระว่ายน้ำกลับมาเป็นสระว่ายน้ำที่เงียบสงบเหมือนเดิม ฉันยังคงสวดมนต์ภาวนาและทำบุญต่อไป แต่ไม่ได้ทำเพื่อน้องเต้เท่านั้น ฉันทำเพื่อตัวเอง เพื่อความสงบสุขของจิตใจ ฉันยังคงอยู่ที่คอนโดลีลาวดีต่อไป ฉันรักความเงียบสงบของที่นี่ และฉันก็เชื่อว่าน้องเต้จะคอยปกป้องฉันจากที่ไหนสักแห่ง ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยเห็นน้องเต้อีกเลย แต่ฉันก็รู้ว่าเขาจะอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป หลายเดือนผ่านไป ฉันเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตในคอนโดลีลาวดีได้มากขึ้น ฉันยังคงทำงานเขียนอยู่ที่ห้อง และบางครั้งก็ลงไปว่ายน้ำในสระ สระว่ายน้ำไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ฉันเคยคิดไว้ มันเป็นสถานที่ที่เงียบสงบและผ่อนคลาย ฉันเริ่มสังเกตเห็นสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น ฉันสังเกตเห็นว่าต้นไม้ที่เคยแห้งเหี่ยวเริ่มผลิดอกออกใบ ฉันสังเกตเห็นว่าสีของตึกเริ่มสดใสขึ้น ฉันเริ่มรู้สึกว่าคอนโดลีลาวดีไม่ใช่แค่ตึกเก่าๆที่ทรุดโทรม แต่เป็นสถานที่ที่มีชีวิต มีเรื่องราว มีความทรงจำ ฉันเริ่มรู้สึกว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของคอนโดลีลาวดี เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่นี่ วันหนึ่ง ฉันได้คุยกับลุงยามที่อยู่หน้าคอนโด ลุงคะ หนูอยากถามเรื่องน้องเต้หน่อยค่ะ ฉันถาม น้องเต้ ลุงยามถามด้วยสีหน้าสงสัย ค่ะ เด็กที่จมน้ำตายในสระว่ายน้ำเมื่อ ห้า ปีก่อน ฉันบอก ลุงยามถอนหายใจออกมา เรื่องมันนานแล้วนะหนู ลุงยามบอก หนูรู้ค่ะ แต่หนูอยากรู้เรื่องของน้องเต้ ฉันบอก ลุงยามมองหน้าฉันด้วยความเมตตา น้องเต้เป็นเด็กดีนะหนู ลุงยามบอก เขาชอบมาเล่นกับลุงที่หน้าคอนโดทุกวัน เขาเป็นเด็กยังไงหรอคะ ฉันถาม น้องเต้เป็นเด็กฉลาด ร่าเริง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ลุงยามบอก เขาชอบเล่านิทานให้ลุงฟัง ชอบเอาขนมมาให้ลุง ฉันรู้สึกน้ำตาคลอเบ้า น้องเต้เป็นเด็กดีจริง ๆ ลุงยามบอก แล้วหลังจากที่น้องเต้เสียชีวิต ฉันถาม หลังจากที่น้องเต้เสียชีวิต คอนโดนี้ก็เงียบเหงาไปเลย ลุงยามบอก ไม่มีใครกล้าลงไปว่ายน้ำในสระ ไม่มีใครกล้าพูดถึงน้องเต้ แล้วตอนนี้ล่ะคะ ฉันถาม ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะหนู ลุงยามบอก มีคนเริ่มกลับมาว่ายน้ำในสระ มีคนเริ่มพูดถึงน้องเต้ หนูดีใจจังค่ะ ฉันบอก หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คอนโดนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะ ลุงยามบอก ฉันยิ้ม ขอบคุณค่ะลุง ฉันบอก ไม่เป็นไรหนู ลุงยามตอบ ฉันเดินกลับห้องด้วยความรู้สึกอบอุ่นใจ ฉันรู้ว่าฉันได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ฉันได้ช่วยให้น้องแต้ไปสู่สุคติ และฉันก็ได้ช่วยให้คอนโดลีลาวดี กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ฉันจะอยู่ที่คอนโดลีลาวดีต่อไป และฉันจะคอยเล่าเรื่องราวของน้องแต้ให้คนอื่นๆฟัง ฉันจะทำให้เรื่องราวของน้องแต้เป็นอมตะ หลายปีผ่านไป ฉันกลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียง ฉันเขียนหนังสือหลายเล่ม และทุกเล่มก็ประสบความสำเร็จ ฉันยังคงอยู่ที่คอนโดลีลาวดี และฉันก็ยังคงรักที่นี่เหมือนเดิม ฉันยังคงไปที่สระว่ายน้ำเป็นประจำ แต่ไม่ได้ไปเพื่อมองหาเงาดำๆอีกแล้ว ฉันไปเพื่อระลึกถึงน้องเต้ ไปเพื่อขอบคุณเขาที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย ฉันรู้ว่าน้องเต้จะอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไป และฉันก็จะคอยเล่าเรื่องราวของเขาให้คนอื่นๆ ฟังต่อไป เรื่องราวของเงาในสระว่ายน้ำจะยังคงถูกเล่าขานต่อไป และคอนโดลีลาบดีก็จะยังคงเป็นสถานที่ที่มีชีวิต มีเรื่องราว มีความทรงจำ หญิง วันนี้ฉันกลับมาที่คอนโดลีลาวดีอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้มานานหลายปี ฉันมาในฐานะนักเขียนชื่อดังที่ต้องการแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือเล่มใหม่ คอนโดลีลาวดีเปลี่ยนไปมาก ตึกได้รับการปรับปรุงใหม่ สีสันสดใส ต้นไม้รอบๆเขียวชอุ่ม สระว่ายน้ำสะอาดใส ฉันเดินเข้าไปในคอนโด ทักทายลุงยามที่หน้าประตู ลุงยามจำฉันได้ เขายิ้มให้ฉันอย่างอบอุ่น กลับมาแล้วเหรอหนูพิมพ์ ลุงยามถาม ค่ะลุง กลับมาหาแรงบันดาลใจค่ะ ฉันตอบ ดีแล้วหนู ที่นี่มีเรื่องราวมากมายให้เขียน ลุงยามบอก ฉันเดินตรงไปยังสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำยังคงเป็นสถานที่ที่ฉันรู้สึกผูกพันมากที่สุด ฉันยืนอยู่ริมสระมองลงไปในน้ำ น้ำใสจนมองเห็นก้นสระ ไม่มีเงาดำๆอยู่ในสระว่ายน้ำอีกแล้ว ฉันยิ้ม ฉันรู้ว่าน้องเต้ไปสู่สุคติแล้ว ฉันนั่งลงริมสระ หยิบสมุดบันทึกออกมา แล้วเริ่มเขียน ฉันเขียนเรื่องราวของเงาในสระว่ายน้ำ ฉันเขียนเรื่องราวของน้องเต้ ฉันเขียนเรื่องราวของคอนโดลีลาวดี ฉันเขียนทุกอย่างที่อยู่ในใจ ฉันรู้ว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่ดีที่สุดของฉัน ฉันเขียนด้วยความรัก ความผูกพัน และความทรงจำ ฉันเขียนเพื่อน้องเต้ ฉันเขียนเพื่อคอนโดลีลาวดี ฉันเขียนเพื่อตัวเอง หญิง เมื่อฉันเขียนจบ ฉันรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจ ฉันรู้สึกเบาสบายและมีความสุข ฉันปิดสมุดบันทึก ลุกขึ้นยืน แล้วเดินออกจากสระว่ายน้ำ ฉันเดินไปที่หน้าคอนโด ทักทายลุงยามอีกครั้ง ลุงคะ หนูเขียนเรื่องราวของน้องเต้จบแล้วค่ะ ฉันบอก ดีมากหนู ลุงยามตอบ เรื่องราวของน้องเต้จะได้ไม่หายไป ฉันยิ้ม ขอบคุณนะคะลุง ฉันบอก ไม่เป็นไรหนู ลุงยามตอบ ฉันเดินออกจากคอนโดลีลาวดี กลับไปยังชีวิตของฉัน ฉันรู้ว่าฉันจะไม่มีวันลืมเรื่องราวของเงาในสระว่ายน้ำ ฉันจะไม่มีวันลืมน้องเต้ ฉันจะไม่มีวันลืมคอนโดลีลาวดี เรื่องราวเหล่านี้จะอยู่ในใจฉันตลอดไป และฉันจะคอยเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้คนอื่นๆ ฟังต่อไป เพราะเรื่องราวเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน หญิง หลังจากที่หนังสือของฉันตีพิมพ์ ก็ได้รับความสนใจจากผู้อ่านเป็นอย่างมาก หลายคนเดินทางมาที่คอนโดลีลาวดี เพื่อสัมผัสบรรยากาศและเรื่องราวที่ฉันเขียน สระว่ายน้ำกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเล็กๆ ผู้คนมาเยี่ยมชม ถ่ายรูป และระลึกถึงน้องเต้ คอนโดลีลาวดีกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผู้คนเริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องราวในอดีต และสร้างความทรงจำใหม่ๆ ร่วมกัน ฉันดีใจที่หนังสือของฉันได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคอนโดลีลาวดี ฉันดีใจที่เรื่องราวของน้องเต้ได้รับการจดจำ วันหนึ่ง ฉันได้รับจดหมายจากครอบครัวของน้องเต้ พวกเขาขอบคุณฉันที่เขียนเรื่องราวของน้องเต้ พวกเขาบอกว่าหนังสือของฉันทำให้พวกเขารู้สึกว่าน้องเต้ไม่ได้หายไปไหน ฉันรู้สึกตื้นตันใจ ฉันรู้ว่าฉันได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ฉันจะเขียนหนังสือต่อไป ฉันจะเล่าเรื่องราวต่อไป ฉันจะใช้ความสามารถของฉันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้น้องเต้ภูมิใจในตัวฉัน หญิง หลายปีผ่านไป ฉันยังคงเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ และฉันก็ยังคงมาเยี่ยมคอนโดลีลาวดีเป็นประจำ ฉันมาเพื่อระลึกถึงน้องเต้ มาเพื่อขอบคุณลุงยาม มาเพื่อสัมผัสบรรยากาศที่คุ้นเคย คอนโดลีลาวดีเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของฉัน เป็นสถานที่ที่ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ฉันรู้ว่าฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดไป และฉันจะคอยเล่าเรื่องราวของเงาในสระว่ายน้ำให้คนรุ่นหลังฟังต่อไป เพราะเรื่องราวเหล่านี้คือตำนานของคอนโดลีลาวดี ในวันครบรอบการจากไปของน้องเต้ ฉันจัดงานรำลึกเล็กๆ ที่คอนโดลีลาวดี ฉันเชิญครอบครัวของน้องเต้ เพื่อนบ้าน และคนที่เคยรู้จักน้องเต้มาร่วมงาน เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องเต้ เราเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเต้ เราดูรูปถ่ายของน้องเต้ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความรัก ความคิดถึง และความเศร้า แต่ในความเศร้าเหล่านั้นก็มีความหวังและความสุข เราหวังว่าน้องเต้จะได้รับความสงบสุข เรามีความสุขที่ได้จดจำเรื่องราวของน้องเต้ ในตอนท้ายของงาน ฉันปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า โคมลอยลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนหายลับไปในความมืด ฉันรู้ว่าน้องเต้กำลังมองดูเราจากบนฟ้า และฉันรู้ว่าเขาจะอยู่ในใจเราตลอดไป ฉันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า มองดูดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับ ฉันรู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่านตัว ฉันยิ้ม ฉันรู้ว่าน้องเต้อยู่ที่นี่ และฉันรู้ว่าเขาจะคอยปกป้องเราตลอดไป ฉันกลับไปที่ห้องพักของฉันในคอนโดลีลาวดี มองออกไปนอกหน้าต่าง แสงจันทร์ส่องสว่างส่องลงมาที่สระว่ายน้ำ ฉันมองเห็นเงาสะท้อนของดวงจันทร์ในน้ำ ไม่มีเงาดำๆอยู่ในสระว่ายน้ำอีกแล้ว แต่ฉันรู้ว่าน้องเต้อยู่ที่นี่ และฉันรู้ว่าเรื่องราวของเงาในสระว่ายน้ำจะยังคงถูกเล่าขานต่อไป ตลอดกาล ฉันปิดไฟนอนลงบนเตียง ฉันหลับตาลงและปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งสู่ห้วงนิทรา ฉันฝันถึงน้องเต้ ฉันฝันถึงคอนโดลีลาวดี ฉันฝันถึงเงาในสระว่ายน้ำ ฉันฝันถึงเรื่องราวที่ไม่มีวันจบสิ้น ตื่นเช้ามา แสงแดดส่องลอดผ้าม่านเข้ามาในห้อง ฉันลืมตาขึ้นและยิ้ม ฉันรู้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี ฉันรู้ว่าฉันจะยังคงเขียนต่อไป ฉันรู้ว่าฉันจะยังคงเล่าเรื่องราวต่อไป ฉันรู้ว่าฉันจะยังคงรักคอนโดลีลาวดี และฉันรู้ว่าฉันจะไม่มีวันลืมน้องเต้ตลอดไป